สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะ แล้วก็เดิน คิดว่าวันนี้จะเดินเล่นในป่านี่แหละ เพราะว่า วันหยุดเนาะไม่หนูนะไม่ค่อยที่จะแบบเออได้ไปเที่ยวที่ไหนไปในเมืองอะไรเงี้ย ไม่ค่อยที่จะได้ออกไปเลยนะคะพี่ๆก็วันนี้ มีเวลาว่างแต่ว่า หนูรู้สึกว่าหนูเนี่ยจะไม่ค่อยสบาย แต่ว่าอยากเดินมาเที่ยวในป่ามาก แล้วบรรยากาศในป่าเนี่ยก็คือเนี่ยพี่ๆดู คือแบบโหหนูชอบป่ามากเลยนะ ทางเนี่ยก็คือสวยมากๆเลย มันเหมือนแบบว่า หินเยอะด้วยนะคะพี่ๆฝั่งนู้นอะหนูลุยมาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะคะพี่ๆ แล้วหนูก็เดินมาไกลแล้วหนูว่าหนูน่าจะเข้าป่ามาลึกพอสมควรอยู่นะคะพี่ๆแล้วก็ไกลด้วย แต่ว่าดีนะหนูพกยาดมมา อุ๊ยเดี๋ยวโดนแบรนด์นะพี่ๆนะให้ดูไม่ได้ ขอดมก่อนเพราะว่าเหมือนแบบว่าแรงหนูจะหมดด้วย แล้วก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยสบายด้วยแหละพี่ๆเป็นหวัดอะไรพวกนี้มา เพราะว่า เอ่อช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกเนาะเนี่ยพี่ๆดูพื้นนะมันดูแบบพื้นดินนะ แล้วก็พวกใบไม้เนี่ยคือ แฉะหมดเลยแล้วก็เปียกใบเนี่ยหนา ใบไม้เนี่ยตกลงมาทับถมกันหนามากๆเลยนะคะพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็ถ้าพี่ๆจะถามถึงนางธิดาเนาะนางธิดาก็ไม่ได้เดินเข้ามาในป่ากับหนูนะคะ เพราะว่านางเนี่ยกำลังเอ่อ นั่งตั้งจิต อยู่นะคะพี่ๆว่าแบบว่าบ้านนางเนี่ยอยู่ทางไหนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่านางเนี่ยอยากกลับบ้านแล้วแหละหนูว่านางอยากกลับบ้านแล้วนะคะพี่ๆก็ไม่พรุ่งนี้ ก็จะไปส่งนาง เพราะว่านางเนี่ยบอกว่า นางเนี่ยรำลึกถึงเส้นทางได้ แต่ว่านางเนี่ยไม่รู้ชื่อนะคะพี่ๆนะ นางเนี่ยรู้แค่แบบว่าตอนหลับตาเนาะแบบบำบำเพ็ญศีลน่ะก็คือแบบตอนหลับตาไงพี่ๆอย่างเงี้ย เราแบบเหมือนเราฝันนะเนาะแล้วก็นึกถึงภาพไปเรื่อยๆเลยว่า แบบว่าในนั้นเนี่ยมันมีอะไรทางนะต้องเดินไปทางไหน แต่นางบอกว่า อืม มีแต่แบบว่าระหว่างทางเนี่ย มีดอกไม้สีขาวเต็มไปหมดเลยนะคะพี่ๆ เส้นทางก็กว้างแล้วก็มีพวกหินนะนางพูดแบบนี้นะคะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่ๆเนี่ย ไปดูเส้นทางที่หนูเดินกันนะคะ ว่าแบบเออเส้นทางเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจมั่งหรือว่ามีอะไรนะพี่ๆ แต่ระหว่างทางที่หนูเดินมาหนูก็ยังไม่เจออะไรนะก็ยังปกติอยู่ วันนี้ก็ยังปกติอยู่แต่ว่าที่หนูเดินทางมาในวันนี้เนี่ย หนูก็จะอยากมาเจออย่างหนึ่งเช่นกันนะคะพี่ๆ ที่แบบเขาล่ำลือมานะว่ามีอืม แม่ย่าแถวไหนไม่รู้นะคะพี่ๆน่ะ อยู่ในป่าเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าต้องเดินไปทิศไหน เห็นเขา ลือมาว่าแม่นมากพี่ๆต้องลองตามดูนะ โอเควันนี้เนี่ยจะทำเพื่อพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะคะพี่ๆก็ลองลุ้นกันดูนะคะในคลิปนี้นะลองลุ้นกันดูว่า หนูเนี่ยจะเห็นท่านหรือเปล่าแล้วเอ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยจะได้ลุ้น เอ่อ ของดีกันหรือเปล่านะคะพี่ๆโอเคก่อนที่จะออกเดินทางไปหาท่านนะก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะไป พี่ๆก็เข้าป่ามาก็มากับ น้องหมานะ มากันแค่สองคนเพราะว่าเวลาหนูเข้าป่าก็จะเดินเป็นเพื่อนหนูตลอดนะไป หุยพี่ๆ หุย แอบก่อน ไม่รู้ว่าเป็นไอ้พวกพม่าหรือเปล่าพี่พี่ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มันเนี่ย กำลัง ออกตามหาล่าคนอยู่นะพี่ๆนะว่าใคร จะแบบว่าแอบข้ามไปเขตมันนะพี่ๆคือรอรอให้มันหายเงียบไปก่อนนะหนูจะนั่งรอสักพักตรงนี้ก่อน นั่งรอตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ โอเคพี่ๆตอนนี้เสียงเริ่มหายไปละ เสียงเริ่มหายไปละ เดี๋ยว จะลองเดินไปฝั่งนู้นกัน ให้พี่ๆดูนะว่าจะมี เห็นเยอะไหมฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยว ต้องลงไปข้างล่างอีกนะพี่ๆนะเพื่อที่จะไปดูอีกทิศหนึ่งนะคะ โอเคไปกันต่อ พี่ๆไปกันต่อ มันไปไกลแล้วนะ แต่เราก็ต้องเดินทางต่อ โหตรงนี้ก็หินเยอะนะคะพี่ๆ แต่ที่หนูสงสัยนะ น่าจะเป็นทิศฝั่งนู้น ลองไป อันนี้ลงตรงเนินเขานะพี่ๆ ทางตรงนี้นี่ก็คือแบบ ดูลึกลับมากพี่ๆถ้าได้มาเห็นกับตานะ เพราะว่าในกล้องเนี่ยมันจะสว่างเนาะ แต่ว่ากับตาเนี่ยก็คือมืดครึ้มมากๆบรรยากาศก็คือชวนให้ขนลุกมาก จะเดินตามทางนี้ไปต่อ อันนี้แบบมีแต่ต้นน้ำนะคะ เหมือนเห็นรากต้นโพนะคะพี่ๆนี่นะ เดินเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าตรงพื้นน่ะจะมีสัตว์ร้ายอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่าสัตว์เล็กๆที่มีพิษนะคะพี่ๆว่าใต้นี้เนี่ยมันมีหรือเปล่านะ เพื่อบางทีเนี่ยไปเจอพวกต่อใต้ดินได้นะ นี่ทางนี้หรือเปล่า เดินไปฝั่งนี้ก็ได้ เหมือนเหมือนจะเห็นต้นโพอีกนะคะพี่ๆ โอ้ยดีมาก มันเริ่มโล่งแล้วนะ ก็คือแบบว่า เริ่มโล่งแล้ว เฮ้ยใครอะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย พี่บัวขาวมานี่ได้ไงอะ
อ๋อเมื่อเช้ามาหาเห็ดอ่ะก็เลยกลับเย็น
หรือว่ามา
ว่า ว่ากำลังกลับพอดีเลยอ่ะ
หรือว่ามาตามคำล่ำลือ ว่ามีอันนั้น
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เจ้าแม่อยู่อ่ะเห็นเขาบอกว่า อ่า แม่นนะ เราลองไปขอดูไหม ในวันนี้คือโชคดี
เนี่ยยังงงเลยอันนี้เมืองอะไรเนี่ยหินเต็มไปหมดเลย
หนึ่ง เดี๋ยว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 
มาหามาหาแต่เช้าอ่ะตรงเนี้ยเดินบ่อยมากเลยไม่เห็นนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ตรงนี้เหรอ
แล้วแบบ อยู่ดีเดินมาแล้วเห็นเลยอะ
ไหน
เนี่ย เป็นเมืองอะไรไม่รู้ ตอนนี้คือ เจอน้องแบลน้องแบล น่าจะมาเดินเที่ยวแถวนี้ทุกคนนะ
ใช่ใช่มาเดินเที่ยว
เดินมาสำรวจ
คือวันนี้น่าจะเป็นแบบว่าอะไรโดนใจให้เราเนี่ย มาเจอกัน
ตอนตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปหรอก
ใช่ ก็เออตอนแรกนะจะมาเดินป่า
แต่แบบ
แต่ว่าเออนึกได้ว่าเออมี อันนี้อยู่นะ แบบว่าเดินในป่าเนี่ยถ้าเรายิ่งเดินลึกเท่าไหร่เนี่ยก็จะ เห็นเรื่อย
ตอนแรกจิตใจตอนลงมาไม่รู้มันเดินมาทำไมตรงนี้นะ
ๆอืม
ใช่ไหม
เนี่ยคือแบบว่าหนูจะเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมคือมันจะให้มาทางขวาเลย
หินหิน
โอเค เห็นใหญ่มากเลยนะ
หินทาง
เดี๋ยวเราลองเดินไปฝั่งนู้นก่อนไหม
อ่า
คือแบบโอ้โหนี่นี่เจอมะกอกป่าพี่ เนี่ย
น่าสนง่าย
นี่นี่เจอแต่มะกอกป่า
มีมะกอกด้วย สุดๆเลยทุกคนนะ ตอนเข้าใจว่าเม็ดเนี่ยเขาตกทั่วไปเลยนะคนนะ
ใช่ เนี่ย ตกตกทั่วบริเวณเลยนะคะ มะกอกป่านะพี่พี่
เหมือนมี อะไรมากินนะน่าจะเป็นสัตว์ป่า
ตอนตอนมา ระวังนะช่วงนี้เนี่ยมีพวกเอ่อ ไอ พวกพม่าเนี่ยมัน มาแบบว่าลาดตระเวนดูอยู่นะ
มันเป็นแล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ ไอ้พวกนั้นน่าจะไม่รู้หรอกมั้ง อยู่ดีเราก็เดิน
ไม่ไม่
เดินเข้ามาเลยอะแต่บังเอิญมาเจอน้องแบ๊วอีกนะ น้องแบ๊วก็แบบ ตั้งห้องใช่ไหม
ใช่ คือยุงเยอะมากเลยนะ
แต่ดูหิน
โห
มันมีรูด้วย
เนี่ย เหมือนมีเจ้าแม่อะไรอยู่นะพี่พี่ อันนี้เป็นเมืองอะไรไม่รู้นะ
ใช่ เมืองลับแลก็คงไม่ใช่นะ หินเยอะมากเลย เมืองลับแลเนี่ยมันจะชื้นนะเธอ
แล้วก็แบบ เมืองลับแลมันจะเหมือนมีแบบ เป็นถ้ำนะ
เป็นคนก็ออกมา หินพัง นี่น้องแบ๊วก็เอา เสื้อมาของน้องแบ๊วมาด้วยนะ
เฮ้ย
อะไรอะ
พี่บัวขาว เห็นไหม
ไหนอะ
เห็นไหมนั่นน่ะ พี่ นี่เจ้าแม่แน่เลยที่เขาล่ำลือกัน นี่พี่บัวขาว คือตอนนี้เราเริ่มออกมาจากป่าแล้วแหละ
ใช่
ใช่เริ่มออกมาจากป่าแล้วแล้วก็ นี่เจ้าแม่ นี่เจ้าใช่เจ้าแม่หรือเปล่าเนี่ย ที่หนูกำลังตามหาอยู่ ขอกราบไหว้ท่านก่อนแล้วกันนะพี่ๆแต่ว่าจะไม่ถ่าย โอเค
โอ้กราบสูงนะ
ไหว้เสร็จแล้วนะ
เจ้าแม่เนี่ย
โห คือเจ้าแม่นั่งสูงมากเลยนะพี่พี่ เนี่ยก็คือหินเนี่ยสูงมาก
หินนั้นอยู่ข้างล่างเขาเลยนะ
ใช่ดูดิ ข้างบนนะสูงมากเลย เจ้าแม่ วันนี้ที่หนูมาหนูอยากจะมาขอโชคขอลาภให้กับท่านพี่พี่ เอฟ ซี ของหนูค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าเจ้าแม่เนี่ยจะให้หนูได้หรือเปล่า
เออ
ก็ถ้าให้ได้หรือไม่ได้ก็ แล้วแต่ความเมตตาของเจ้าแม่นะคะ
คือวันนี้ผมก็เดิน หาเห็ดว่าจะเอาเห็ดไปขายนะแต่ก็ไม่ได้เห็ดก็ว่าจะขอหวยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเจ้าแม่จะให้เลขอะไรมั่งนะ
ใช่ไม่รู้ว่าเจ้าแม่จะให้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
สอง
เฮ้ยเริ่มละ สอง
หก
หกหก
เฮ้ย
สาม สองหกสาม
สองหกสาม
มีอีกเหรอหนึ่ง
หนึ่ง ห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
อ่าพี่ๆลองจำกันนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะทวนให้นะ
ใช่
ผมจำพอจำได้อยู่นะ
มีนะ โอเค
สองหกสาม ก็อะไรอ่ะหนึ่งห้าเจ็ด เมื่อกี้ผมก็คำนวณนับมือเองนะว่า ท่านแม่นะเขา ยกนิ้วอะไรบ้างนะ
โห โอเค วันนี้เนี่ยเป็นความเมตตาของเจ้าแม่จริงๆเนาะที่ท่านเนี่ยให้เอ่อ
อ่า
เอ่อโชคกับเรามา
เลข ใช่โชคลาภนะ
ใช่ใช่
ถ้าเราแบบ
ก็ ตอนนี้ก็เราก็เข้าป่ามานานแล้วเนาะ
ใช่คือเดินเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยจริงเนี่ยต้องพกยาดมมาเลย
นะฮะ ใช่ถ้าเจ้าแม่ให้ถูกเนี่ย
เดี๋ยวจะมาถวาย
ใช่
พวก
ผลไม้
พวกน้ำแดง
น้ำแดง
ผลไม้น้ำแดงนะ
ใช่
โอเค อยากกราบลาเจ้าแม่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยเจ้าแม่ เจ้าแม่ชี้ไปฝั่งนู้นน่ะ
อืม
เจ้าแม่บอกว่าตัวเองแล้วก็ชี้ไปฝั่งนู้น ชี้ตัวเองแล้วก็
เหมือนตัวเขาอยู่ที่นู่นหรือเปล่า
เออ
แบบเหมือนแบบบ้านที่เขาอาศัยอยู่นะ
เฮ้ย เออเออเหมือนที่ที่เขาอาศัยอยู่แบบประจำเลยอะ
เหมือนเขาหรือเปล่าหรือเขาตั้งใจมา
ตั้งใจที่จะแบบเออมา
มาพบเราหรือเปล่า
ใช่มาพบเรานะพี่ๆนะ
เห็นเราแบบ ถ่ายมานาน
ใช่ใช่ โหตอนนี้ก็ออกมาเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะพี่เนาะ
ใช่เดินลงมา
ใช่เริ่มเดินลงมาตรงหมู่บ้าน
เมื่อกี้มัน กระทันหันเลยอะ
ใช่เหมือนแบบ
แบบ ภาพตัดเลยอะ แบบเจ้าเจ้าแม่เจ้าแม่หาเสร็จ
จริงตัดจัดอะ
เราก็มาอยู่
เหมือน ตรงนี้เลย
ที่ไหน ใช่
เหมือนเราเดินมาแบบว่า หนึ่งเก้าอะแล้วแบบพับก็ตัดไปเลยอะพี่พี่
อืม
เหมือน เจ้าแม่เนี่ยจะแบบว่า วันนี้เนี่ยเหมือนเจ้าแม่เนี่ยเป็นใจที่จะอ่าให้เราเนี่ยมาพบเห็นกัน แล้วก็น่าจะแบบเป็นใจที่จะแบบว่ามาบอกโดยตรงเลยนะคะพี่
คือผมหาหวยก็เดินไล่เข้าอยู่นะ
ๆใช่เดินอะไรค่ะ
แล้วอยู่ดีมันเจอน้องแบล แล้วก็มา มาอยู่รวมกันแล้วก็มา เจอเจ้าแม่นะ เจ้าแม่น่าจะแบบให้เราเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็มามา มาขอโชคขอลาขอลาบด้วยกันนะ
ขอโชคขอลาภ
ใช่
โอเค เดี๋ยววันนี้น่ะจะรีบขอเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะพี่
ใช่ครับ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะพี่ๆนะ
ถ้าพี่พี่ ชอบเลขก็
โอเคไป
ไปดูเลขเอานะ
เออพี่ๆอย่าเพิ่ง
ก็เดาเลข
มีเลขด้วยนะพี่ๆอย่าลืมเลข เมื่อกี้
ก็มีทั้งหมดหกตัวนะให้พี่เดาเอา
เออมี มีหกตัวนะ หรือว่าพี่ๆจะแบ่งแบ่งเป็นสามสามก็ได้นะ ก็แล้วแต่พี่ๆนะ
ใช่
จะเล่นหกตัวหรือว่าสามสามนะหนูใช่หนูเป็นคนเล่นหวยไม่เป็นนะพี่ๆนะ
สามตัวท้ายก็ได้
แต่ว่า
แต่เราพอรู้จักนะ
เออ ใช่ก็พอรู้จักอยู่
พอพ่อแม่ก็เล่น
ก็พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเนี่ยก็ลองไปอ่า ตัดกันดูนะว่าคือจะตัวเนี่ยจะตามนั้นเลยหรือเปล่าใช่
หรือหรือจะเรียงตามที่เจ้าแม่บอกก็ได้
ใช่พี่
หรือจะเอาเลขนู้นสลับสลับนี้เลขนี้
ๆใช่
เราก็ไม่รู้นะ
ใช่เราไม่รู้เหมือนกันถ้าถูกหรือ
คนเล่นหวยนะก็บางทีก็สลับนะ
ถูกหรือไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะพี่ๆนะ
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้
ก็ก็กลับก่อนนะ
ขอตุขอกลับก่อนใช่
เพราะมาให้โชคลาภให้ผู้พี่ได้ได้รับชมแล้วนะ
ใช่ โอเค ไป
จะได้รู้ว่าแม่นหรือไม่แม่นนะเดี๋ยวไปกันครับ